สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถ Toyota Majesty นะครับ คันนี้นะฮะเข้ามาติดนะครับชุดเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ interface จอเพดานนะครับ พร้อมกับระบบฝาท้ายไฟฟ้า เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของชุด interface ชุดเครื่องเสียงกันก่อนนะครับอ่ะนี่นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของถาดกลางด้วยนี่ถาดกลางนะครับ วางแก้วลายไม้แบบนี้นะครับ สามารถพับได้แล้วก็จะมีในส่วนของตัว ยู เอส บี นะครับนี่ ยู เอส บี แล้วก็จะมีฝาใสนะครับลำโพงนะฮะนี่ลำโพง STEG นะครับนี่แบบนี้นะครับของอิตาลีอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว interface Android นะครับว่าเล่นยังไงนะฮะในตัว interface Android นะครับนี่จะเป็นจอเดิมเลยนะครับของรถถ้าเราจะเล่นในส่วนของตัว interface นะฮะเราก็กด Audio ก่อนครับมาเลือกสัญญาณเสียงไป เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วกด Home แค่สองวิเท่านี้ท่านก็จะได้ระบบ Android แล้วนะครับ ไม่ว่าจะ Netflix หรือแอปพลิเคชันอะไรก็ตามนะครับ Play Store อะไรอย่างนี้เล่นได้หมด อันนี้ต่อกับ Wi-Fi ร้านนะครับ เราลองฟังกันดูสักเพลงนะฮะ
ที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่วาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
อ่ะ อันนี้ก็จะใส่เป็น sub box นะครับ อยู่ใต้เบาะนะ อยู่ใต้เบาะตรงนี้นะครับ เป็น ดี บี Drive นะครับ ของเมกา ใส่แอมสี่ Channel STEG นะครับ นี่ แล้วก็ลำโพง เดี๋ยวเราพาไปดูจอเพดานด้านหลังนะฮะ
มันนานแค่
นี่ครับ
ให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับ
นี่เป็นจอเพดานนะครับ ภาพออกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับนี่สิบห้านิ้วนะครับนี่อ่านี่นะครับ ภาพคมชัดนะครับ นี่จอนะครับ สวยงามนะครับ ค่อนข้างเร็วนะฮะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด Android เวอร์ชันเก้า เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของนี่ฮะ Twitter นะครับ แล้วก็แน่นอนครับที่ขาดไม่ได้นะฮะ ก็จะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ เนี่ย นี่
เสียเงินของไป ที่ผ่านมันคงไม่ไป แต่เธอเสียเธอไปไม่ไป ดูคนหัวใจลมไม่ลายคงคิดถึงคำหนึ่งแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เรา สุขที่ไหนมันแลกไม่เอา
นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ก็จะมีตัวสวิตช์นะฮะ ตัวสวิตช์นะครับ นี่อยู่ด้านหน้า สามารถสั่งได้ทั้งเปิดและปิด เดี๋ยวเราสั่งเปิดนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ตอนนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ครับ กดปิดตรงนี้นะฮะ นี่ ตรงนี้นะครับ กดปิด แบบนี้ แล้วก็กดเปิดตรงนี้ครับ แล้วก็สามารถสั่งเปิดปิดได้ด้วยรีโมทครับ นี่ ก็เปิดปิดหน้าคนขับนะครับ เปิดปิดที่ฝาท้าย เปิดปิดด้วยรีโมทนะฮะ นี่ หากใครนะฮะ สนใจตกแต่งรถ Toyota Majesty นะครับ สามารถติดต่อที่ร้าน Jspro นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ